ก่อนที่สแต็กนะครับ ก็แบบผู้ดี ก็ดี ปะแป้งแหน่จักหน่อย ได้การ ได้การแล้วเนาะ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวส่ำน้อยหมอยหงอกคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็อยู่ท่งอยู่ท่ามากินก้อยปลาซิว ไปส่อนมาใหม่ๆนะครับ <coughs> กินแบบผู้ดีแน่ มื้อนี้กินแบบผู้ดีแน่ เขาเจ้าว่ากินแบบอัปรีย์หลายนะครับ หรือว่าสแต็กแบบอัปรีย์หลายบ่ดีนะครับ เพิ่นขอว่ากินแซ่บๆให้เบิ่งจักเทื่อแน่นะ ว่าซั่นว่า ก็สิสแต็กแซ่บๆให้เบิ่งนะครับ ก่อนที่สแต็กนะครับ ก็แบบผู้ดี ก็ดี ปะแป้งแหน่จักหน่อย ได้การ ได้การแล้วเนาะ เอ้า บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง สแต็กเลย คำแรกแหกหมาน สแต็กแซ่บๆให้เบิ่งนะครับ เขา โอ้ ลืมบ่ได้ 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 โอ้ย ปลาซิว โตแบบ สุดยอดเลย ปลาซิวสดๆเลยมาก้อย คำแรกแหกหมาน คือกัน แมงบาเล่น บาเล่นเนี่ย ผักกาดหิน ต้มปลาค่อใหญ่ เดี๋ยวมากันนะ เจ้าใส่จังหน่อย คำใหญ่ๆเลย ให้เบิ่ง ปลาซิวสดๆ ปลาซิวใหญ่ สุดๆเลย <coughs> ผักกาดหินเข้ากัน ละมุนกลมกล่อมหวาน อุ้ย สุดยอด ขอโทษขออภัยซุมบ่สแต็กดิบเด้อ เขา อยากมากินนำเด้ ต้นหอมอินทรีย์ปลูกเอง เผาแล้วเรียบร้อย เขาฝีมือสบาย เริ่ม สดต้มปลาลองคออย่างหน่อยนะ ปลาค่อใหญ่ เข้ากันเบิด เฮ้ย <coughs> กินแซ่บๆ ให้เบิ่งจักคลิปหนึ่ง เดี๋ยวสแต็กพิสดารค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง รับรองบ่ผิดหวังแน่นอน <coughs> โอ้ย